ต้มยำปลากระพง กินข้าวแลงนำกันครับ พี่น้อง มื้อนี้ขอกินข้าวแลงสักมื้อ ได้ปลากระพงมาต้ม ต้มปลากระพงตำบักหุ่ง แซ่บๆ
ตัวอะไรอ่ะแม่
รสดีรสดี แซ่บ
เขากับหัวปกติตอนเนี่ยบางคลิปเราเขากับหัวเนี่ยนี่ ตอนเราถ่ายเขากับหัวเนี่ยนี่เขามันคนจริงใจเขามันคน
แม่ตัวอะไรอ่ะแม่
เออ
เสมอต้นเสมอปลาย
จั่งซั้นล่ะ
อ่า
ยามันเป็นเม็ดมัน
น้ำปลา น้ำปลา พริกเผา
แม่
น้ำมะขาม
ที่ได้ให้อีหลีบ่
พ่อเนี่ยหายไปเลย
มีแต่หัวอยู่
อืม พอซอแมว
โอ้ ตำร้ายบ่เสีย
โอ้ดี
มันก็เลยกันเงือก
บอกกระเทิบไปตำหนึ่ง ไปบอยได้ตำ
ตำบ่รส
เนี่ย
บ่
อยากจะไป
อิ่มเลยตำนี้
แต่คนนี้ไปเท่าไม่คนขากหลาย
มะเขือเทศครับ
เอาไปว่า
ใหม่ใหม่เยอะอันนี้ใหม่
เออ
ซ้ายบ่
ปักจริง
ฟักใหม่บ่ ได้กินบ่
ดูมือ
จับปาก
แต่ว่ามันได้กินอยู่เด้
ดูนี่
ก็ดวงใกล้หมดเนี่ย
แม่ครับ
ไฟฟ้าสถิต
เออ
แม่ตัว
โอ้
กินข้าวเสร็จค่อยกินอีกนะคะ โอเคนะ เอาเผื่อใส่กินค่ะเผื่อมา
อ
ถ้าคนเขามาเบื่อ
เลย
รอบนี้ใส่เด้ตึกเสียว่าใส่เด้ผงชูรสนี่
โอ้จะบอกว่าใส่ยอดคอยบอก
เออ
ใส่ลงไปอีกใส่ใส่ลงไปอีก
มั่ว
กูบอกเลยว่าซื้อมาเผื่อหมูบนสุรส
เดี๋ยวเขาบ่เคยใส่เด้นี่
เจ้าก็ซื้อมาทุกอย่างเลย
หู
แม่
ตัวนี้แหละซื้อ
เอาเอาพอละแต่มัน
หอมตัว
เนี่ยยา มันไม่ใช่ลูกป๊าป๊าบอกผิด
เห็ด เห็ดอิหยังบุนี่
เขาเลือกแบบบ่คิว
เห็ดหิมะ
เห็ดหิมะพะนะ เอ้
อยากเสิร์ฟหอนๆเธอได้กินเห็ดที่มา
ย บ่แซ่บไปหาหมอ อืมมันลุกอะไรได้วะ
ไปซิมตั้งแต่ไปไปตำ
เดี๋ยวเด้ รอให้กดออกพอแล้ว
ไปไปที่โชว์ฝีมือไอ้เจม
ไอ้เจมตำตัว
ก็เชิญเด้
ไม่ใช่
ก็ได้ตำโดนแล้วไอ้เจมตำ
ร่องเนาะ ก็บ่ได้ตำโดนตัวอยากร่อง
ให้มันจบละ
อืม
จัดไป
เจ๊ เจ๊จะก็อยากหัวหอยแนวนี้
ไปยัง จานโจมมันตำไปยังเนี่ย
เคยแล้ว
สม
ตำหมกเบนเลย
สมอย่างเดียวทำมาสู่หมูกินอย่างเดียว
ตำหมกเบนเนาะ
ถ้าบ่มีหมูยังก่อนนะหมดนะ
หมู
หมูแคบหมูเออเห็นบอกบ่ได้แม่
แคบหมู
โอ้ ยังครับ
ทุกคนมีอะไรอดขึ้นหรือเปล่า มันเป็น
ฟ้า
ฮะ
มาหาเพื่อนให้เขา
โอ้ยยังหาอยู่
บอกยังค่ะได้แล้วหามันอีก
ว่า
มะเขือเทศอันนั้นจะใส่
หกไปสองบอก
เออ
อืม
เอาเงินไปมั้ย
เอาชูรสมานำ
แซ่บ
เอาน้ำตาลก็ใส่กับข้าวเป็นวะ
มีแต่ผม
แล้วแซ่บแล้วใส่ผัก พร้อมเสิร์ฟ อืม
อย่าไปนะบอยบอย บอยบอยอย่าไปเหยียบตรงนั้น
ต้มยำหม้อกระทะไฟฟ้า <laughs> คือว่า
คือ
จะที่แม่ต้มหม้อกระทะไฟฟ้า
จานเรามาไหม